ตัวนี้ค่ะ
เต้า
แม่บ้านครบสูตรอย่างเรานะคะนี่เตาอบแบบ
ค่ะ
built-in นะคะจาก ELECTROLUX ค่ะ รุ่นนี้นะคะ EOB 8857 XAX AAX นะคะ ขอโทษค่ะ เตาอบแบบฝังนะคะ ด้านในนะคะ เห็นไหมคะว่า ตัวนี้ทำความสะอาดง่าย เพราะว่าด้านข้างนะคะเขาเคลือบพื้นผิวแบบ เทฟลอนนะคะ แบบทำความสะอาดง่ายใช้เพียงผ้าชุบน้ำก็สามารถเช็ดได้แล้วนะคะนี่
ค่ะตัวนี้นะคะขนาด 70 ลิตรค่ะสามารถทำได้ทั้งโปรแกรมคาวหวานนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม พิซซ่านะคะขนมปังอบเบเกอรี่หรือว่าโปรแกรมย่างไก่อะไรได้ต่างๆได้เลยนะคะพร้อมกับโปรแกรมการทำอาหารอีก เป็นร้อยเมนูนะโหเรียกได้ว่านะคะครอบคลุมเลยนะคะมีฟังก์ชันนะคะอบไอน้ำนี่ปุ๊บแน่เห็นไหีมชอบไฮโซนะคะออกมาเพื่อให้เป็นเชฟมืออาชีพเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังควบคุมการทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะกระจกนิรภัยหนา4ชั้นค่ะข้อดีของกระจกนี้ข้อดีของความหนาของกระจกนี้นะคะคือ1นะคะแน่นอนแข็งแรงทนทาน2นะคะเวลาเราทำเมนูเบเกอรี่ความร้อนของเขานะคะจะคงที่ค่ะไม่ต้องกลัวว่าความร้อนจะเหวี่ยงนะคะตัวนี้กระจกหนามากนะคะบันทึกโปรแกรมได้สูงสุดถึง20เมนูโอ้โหนะคะ
ใช่ค่ะ น่ ง่ายๆสะดวกสบายเหมาะกับแม่บ้านยุคใหม่ยุคนี้เลยนะคะพี่จุขา
นอกจากนี้เขายังมีฟังก์ชันนะคะทำความสะอาดตัวเองด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังตั้งอุณหภูมิได้ตั้งแต่30 ถึง 230 องศา
โอ้โหแบบอบไก่ได้ทั้งตัวด้วยแล้วก็
ใช่
อบไปจนแบบทำเสร็จขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะก็จะมีเสียงแจ้งเตือนอัตโนมัติเลย
ค่ะ นะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีระบบพัดลมหมุนเวียนนะคะภายในเตาด้วยนะคะช่วยให้อาหารสุกได้ทั่วถึงค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะสุกด้านใดด้านหนึ่งนะคะแต่ว่าอาหารของคุณเนี่ยอย่างเช่นไก่นะคะอาจจะสุกแค่บริเวณที่อยู่ใกล้ความร้อนนะคะแต่อันนี้มีระบบพัดลมด้วยจะช่วยให้สุกจากข้างใน
ใช่ค่ะพี่จุค่ะ กระจาย